ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับครับผมไปช่องพ่อบ้าน
สวัสดีครับ
Station ครับ
ผมโบจากสปริต Channel ครับ
ครับผมวันนี้เราก็ขอยืมสถานที่จากพนมแจ๊สสโตร์สาขาแพร่กษานะครับ
โอ้โหวันนี้นะครับมาแล้วประเด็นร้อนแรงครับ
อือฮึ
คือเนื่องจากว่าเรามีรถ ADV ทั้งหมด 3 คันนะครับคันหนึ่งเป็น
ใช่ครับ
ADV 160 คันหนึ่ง
อือฮึ
ADV 350 และอีกคันหนึ่งเป็น
อือฮึ
X-ADV 750 นะครับ
อืมครับ
เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยคือตามศูนย์บริการของ
อือฮึ
Honda เลย
อือฮึ
เรามาดูว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราไปแต่ละที่เป็นยังไงไป
เดินทางมาถึงนะศูนย์ Honda สาธุเจริญยนต์
วันนี้เรามาเปลี่ยนนะครับตัว ADV 350 นะครับ
อือฮึเดี๋ยวเราลองกันคันแรกก่อน
คันแรกก่อนว่าเป็นยังไงไป
นะ
เสร็จแล้วนี่รายการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ2ขวดนะครับน้ำมันเครื่องนี่เป็นเกรดอัลต้านะครับขวดดำนะครับเฟืองท้าย1หลอดนะครับเป็นเฟืองท้ายใหญ่นะครับมีกรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับเป็นทั้งหมดติดตามนี้เลยรายการ
ทั้งหมด
รวม
840 บาทนะฮะ
นี่คือไซส์ของ ADV 350 นะครับเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นๆต่อว่าราคากันเท่าไหร่จะเจ็บจี๊ดแค่ไหนเราไปดูคันอื่นต่อไป
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Big Wing นะฮะสาขาพระราม 5 นะเราเอา XADV 750 นะครับมาเช็คระยะที่นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เราก็เช็คระยะของ XADV 750 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรายการกันว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะที่นี่ใบเสร็จตัวเล็กนิดนึงนะฮะใช้น้ำมันทั้งหมดเนี่ย4ขวดนะครับ แล้วก็จะมีไส้กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องตัว NC 700 ทางศูนย์แจ้งว่าเป็นไส้กรองเกี่ยวกับระบบเกียร์นะฮะ XADV มีไส้กรองน้ำมัน2ตัวนะ แล้วก็มี O-ring ไส้กรองอากาศเพราะว่าพอดีว่ารอบนี้ของเราถึงระยะเปลี่ยนไส้กรองด้วย นะฮะแล้วก็มีแหวนรองอะไรพวกนี้แล้วก็มีค่าแรง ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมนะครับ 3,400 ของ2รุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีไส้กรองอากาศไส้กรองอากาศราคาประมาณ 1,100 นะ เพราะฉะนั้นลบออก 1,100 ก็จะเหลือ 2,400 นะฮะสรุปแล้วนะครับค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะของ XADV 750 อยู่ประมาณ 2,400 บาทครับเดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อครับ และตอนนี้นะฮะก็ถึงคิวของ ADV 160 นะครับวันนี้เราก็เอามาเช็คระยะเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเช็คระยะของ ADV 160 จะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เราก็เช็คระยะ ADV 160 เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายตามนี้เลยนะฮะ ค่าใช้จ่ายก็จะมีน้ำมันสังเคราะห์แท้นะฮะ ราคา 220 บาท แล้วก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายราคา 80 บาท รวมทั้งหมดก็ 300 บาทครับ แล้วก็ไปดูกันที่บ้านนะครับว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยค่าใช้จ่ายแต่ละคันราคาประมาณเท่าไหร่แตกต่างกันยังไงครับ กลับมาแล้ว ใบเสร็จครบ ทั้ง 3 ที่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าใช้จ่ายแต่ละรุ่น ในการเช็คระยะเนี่ยนะในศูนย์บริการ มันร้อนแรงดุเดือดเลือดพล่านขนาดไหน
อันนี้กติกาของเราการใช้นะครับคือทุกรุ่นจะต้องเข้าศูนย์
อือฮึ
Honda เท่านั้น
อือฮึ
ไม่ได้ไปศูนย์นอกหรือร้านอะไรนะครับอันนี้เป็นศูนย์
ใช่ อืม
Honda ที่ได้มาตรฐานเลยหมดเลย
ใช่และเป็นการเช็คระยะตามคู่มือ บางคันอาจจะเช็ค1,000โลแรก บางคันอาจจะเช็ค6,000ไม่เป็นไร เราแค่มาดูว่าค่าใช้จ่ายว่าพวกน้ำมันเครื่องกรองอากาศอะไรแบบเนี้ย มันประมาณเท่าไหร่
ฮะ
เริ่มจากคันแรก ADV 160
ADV 160นะครับขออธิบายนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับมีน้ำมันเครื่องนะครับ1 ขวดนะครับเป็นสังเคราะห์นะครับกติกาเราสังเคราะห์เหมือนกันหมดเลยนะครับ
อือฮึอือฮึ ใช่ เป็นกระป๋องดำนะ
ทุกคันแต่กระป๋องดำนะครับ
อือฮึ
อันที่2นะครับเฟืองท้ายนะครับอีก1ขวดนะครับ
ใช่ครับ
80 บาทรวมทั้งหมด300 บาทครับ
ADV 160 เช็คระยะที่ 300 บาท
โอ้โห
น้ำมันสังเคราะห์100กระป๋องดำ300 นะ 160 300 เดี๋ยวมาดูคันต่อมา 350
มา350นะครับมา
นะ
อันนี้ ADV 350นะครับ
อือฮึ
น้ำมันเครื่องนะครับ 2 กระป๋อง
สองกระป๋อง อ่าฮะแต่สูตรนี้ถูกหน่อยสองกระป๋อง
นะครับ
360 เมื่อกี้กระป๋องเดียว
น้ำ
220 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อมาที่เฟืองท้าย
เฟืองท้ายนะครับอยู่ที่ 60 บาท
60 บาทถูกกว่าเมื่อกี้ ต่อมาที่ไส้กรองน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องมันเป็นระยะที่ต้องเปลี่ยนละ
ใช่
นะครับอยู่
อยู่ที่
420 บาท
รวมทั้งหมด 840 จริงๆแล้วเนี่ย
140 บาท
ADV 160น่ะเป็นการเช็คพันโลแรก แต่ ADV 160เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนกรองให้เรา มันจะมีกรองอยู่ตัวหนึ่งเป็นกรองกระดาษ ซึ่งบางคนบางศูนย์จะไม่ยอมเปลี่ยนให้เรา อันนี้ว่ากันไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง 350 เนี่ยพันโลแรกเขาก็จะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้เรา
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เปลี่ยนให้หมด
ถูก
ก็จะเป็นประมาณนี้โดนค่ากรองไปด้วย
แล้วส่วนใหญ่ADV เนี่ยพอถึงระยะส่วนใหญ่นะครับ
อือฮึ
ถ้าส่วนใหญ่ก็จะถูกเปลี่ยนกองสักส่วนใหญ่เลยนะครับ
อือฮึ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้300กับ800
ก็300อันนึง800อันนึงนะนี่300 800นี่ 840 อันสุดท้ายนี่แบบ
อือฮึเดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายกันดีกว่า บินใหญ่หน่อย XADV 750
แต่ว่าบางคนบอกโอ้โหอยากขับคันใหญ่
อยากขับ XA มันสุด เดี๋ยวดูค่าใช้จ่ายดีกว่าว่าเท่าไหร่
มันสุด ไม่แบบมันสุดมันแรงมันนู่นนี่นั่นดูเท่นี่มาดูเลยราคาเดี๋ยวความเท่ของเรามาเจอค่า service ไปเท่าไหร่
โอ้โห ตารางยาวมากนะฮะ มีค่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เหมือนกันแต่ใช้ทั้งหมด 4 กระป๋อง กระป๋องหนึ่งเท่านี้บาทนะฮะ200 กว่าบาท ส่วนลดแล้วก็สรุปแล้วน้ำมันอย่างเดียวเนี่ย 42เนี่ยมีไส้กรองน้ำมันเครื่อง1ตัว572 บาทส่วนลดแล้วเหลือ514 บาท
โอ้ยเป็นลม
ไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวที่2ต้องบอกก่อนว่า XADV อ่ะมีไส้กรองน้ำมันเครื่อง2จุด
เอาเหรอ
ของเครื่องกับของเกียร์แต่ใช้น้ำมันหล่อลื่นอ่ะตัวเดียวกันของเกียร์เนี่ยก็อยู่อีก200กว่าบาทลดแล้วเหลือ207 บาท O-ring ของไส้กรองเนี่ยแหละอีก84 บาทไส้กรองอากาศอันนี้เราไม่นับแล้วกันเพราะว่า2คันนั้นไม่มีไส้กรองอากาศก็หักไปประมาณ1,000แล้วก็จะมีแหวนรองโบ๊ทน้ำมันเครื่อง13 บาทไม่เป็นไร และอันนี้ก็จะเป็นค่าแรงบิ๊กวิงมีค่าแรงนะจ๊ะ
บิ๊กวิงมีค่าแรงด้วย
อันนี้เช็คระยะนะมีค่าแรงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วมันอยู่ที่ 3,400 3,400 เราหักไส้กรองอากาศ1,100แล้วกัน
1,000 ครับ
มันก็จะเหลือ 2,400 สรุปว่า XADV เช็คระยะประมาณ 2,400 350 800 ตัว160
2,400 800
300ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้
300 ค่าแรงบิ๊กวิงเนี่ยเขาจะนับเป็นชั่วโมงแต่ของวิงเซ็นเตอร์เนี่ยเข้าไปคือเปลี่ยนแค่ค่าอะไรต่างๆแค่นั้นเอง
อือฮึ ก็โดนแค่ค่าอะไหล่สึกหรอแล้วก็ค่าน้ำมันแค่นั้นเองน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรประมาณนี้
ลองคิดเอาเองนะว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรอ่ะคืออย่างที่บอกเรามี3คันเนี่ยก็เปรียบให้ดู
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็ว่าค่าใช้จ่ายยังไงอย่างที่บอกว่ารถยิ่ง performance สูง
อืม
ยิ่งมีความแรงเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าจุดรายละเอียดมันเยอะกว่า
ใช่
ยิ่งเล็กยิ่งถูก
สรุปให้เข้าใจง่ายๆกันคือว่าบางคนเนี่ยอยากได้รถ CC สูงๆ performance ดีๆแต่คุณอย่าลืมว่ารถแต่ละรุ่นน่ะมันก็มีค่าใช้จ่ายค่า maintenance ที่ต่างกัน CC สูงคุณก็ต้อง maintenance ถึงด้วยไม่งั้นมันอยู่กับคุณไม่ได้ไม่นาน
ถูกต้องครับ
แต่ค่า maintenance ที่จะถึงของมันเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับกับค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นประมาณนี้แล้วกันเนาะ
อย่ามองว่าเวลาซื้อรถเฮ้ยผ่อนไหวดาวไหวเว้ย
อืม อืม
ผ่อนแล้วเหลือเท่านี้เราไม่ได้มองเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรอีกพอเราใช้ไปสัก3
อืม
เดือน5 เดือนผ่อนอยู่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ 3,000
ตามบิลเนี่ย
ตามบินอ่ะ
2,400
แล้วก็จะรู้สึกหน้าชาๆนิดนึงไง
อืม
ต้องระวังกันหน่อยนะครับตรงนี้
ใช่ก็เลือกใช้รถตามงบประมาณแล้วกันเราไหวในการ maintenance รุ่นไหนแล้วก็อยู่รุ่นนั้นไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ตอนหน้าไปเลยมาดูกันนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดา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 
ยังจะเต้นอีกเหรอ